สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วค่ะวันนี้อยู่กับคิววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองแต่อยู่ใน map รถ รถไฟแล้วก็ให้หลบเอาไว้นะให้หลบรถ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ให้หลบให้หลบรถไฟครับให้อยู่หลังที่กั้นในเส้นนี้ครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมครับ ผมเป็นเด็กก็ต้องสอนได้แหละ ขั้นแรกครับ ห้าม ห้ามห้ามทำแบบนี้ครับนี่นี่นี่ห้ามยืนแบบนี้ครับ ก็ ห้ามทำยืนบนรางคือเดี๋ยวตอนตอนเช้าๆก่อน หรือว่าท่านผู้ชมเห็นแล้ว นี่มัน ท่านผู้ชมก่อนนะ นี่มัน ผมไม่ได้มีอีสเอ๊ะแต่ว่าผมติดคุงเนี่ย เออ เออเออนะพูดพูดถึงรถไฟก็มาเลย ทางนู้นใช่ไหมคุยว่าทางนู้น ห้ามยืนแบบนี้ครับก่อน เออเนี่ยห้ามยืนแบบนี้ไม่งั้นรถไฟจะชน นะท่านผู้ชม ผมก็ตายอย่างสนา เนี่ยผมตายแล้ว เห็นไหมผมมาเกิดใหม่เลยเนี่ยบอกแล้วไงท่านผู้ชม ห้ามยืนนะครับห้ามยืนขวางทางรถไฟไม่งั้นนะ รถไฟอาจจะชนเราตายได้ครับแล้วอีกอย่างห้ามยืนแล้วก็อีกอย่างห้ามเอารถไปขวางทางรถไฟนะครับเนี่ยคอยดูนะ ต้องหลบให้ทันนะ อย่างที่กั้นมันจะกั้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวตำรวจจับ นะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บรถพังเลยท่านผู้ชมใครไม่อยากรถพังอ่ะก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับชนรถเรา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูท่านผู้ชม รอดู เสียงนี้ก็มาบ่อยจัง เสียงมาบ่อยมาก วิใกล้เช้าแล้ว วิดาวตกอ่ะ วิดาวตกเยอะเลยนั่นน่ะเลย เห็นไหมตกเยอะอะ ฝนหรือดาวเนี่ยน่าจะดาวแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าฝนก่อน อ๋อตกตรงดาวแปลว่าน่าจะ หรือว่าฝน คุณคุณนะ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวถ้าน้องเดี๋ยวถ้า ห้ามจอดนะครับแต่ว่าเนี่ยห้ามจอดแบบนี้แต่ว่าเราดันเยอะเวลาดาวเวลาเราดันรถน่ะต้องให้ผู้มาคองครับอะไรเนี่ย พูดถึงก็มาเลยฮะ เคยดูนะท่านผู้ชมเห็นไหมรถผมเนี่ยเห็นล้อไหมเนี่ยสีดำอร่ำฉ่ำเลย ไปมา เหยียบเหยียบเห็นไหม โอ้โหดูรถ ไปไหนแล้วอ่ะ ฝั่งนู้นแล้วมั้ง ไปแล้ว โอเคค่ะท่านผู้ชมที่ผมก็สอนอยู่นะ โอเคมันจะกั้นแหละ โอ้โหสุดยอดมากเลยท่านผู้ชม แต่ว่าไฟเขียวด้วยไฟเขียวไฟแดง ผมนี่เสียงแหบทุกวันเลยนะ <coughs> ก่อน พี่ลองทำนี่คือแบบทำออกมาสมจริงมากนั่นคืออะไรอะ ไฟ เห็นแบบนี้ก็คุ้นเคยแล้วนะ ไปท่านผู้ชม ไปดูไฟอีกรอบผมก็พอแล้ว พอคลิปนั่นแหละ ห้ามยืนแบบนี้ครับเพราะว่า เพราะว่ามันจะอนาถนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เฮ้ยยังยังยังหลอกเล่น เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผม ผมนึกผิดนึกผิดนึกผิดเดี๋ยวก่อน ก่อนเฮ้ย โยน พวกมัน สมจริงมาก นานมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองสต็อปดูมันนานกว่านาทีดูนะท่านผู้ชมรถไฟยังไม่มาเลยเนี่ย หนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยดึกดูผมห่วงนอนแล้วเนี่ย ผมกลับไปนอนดีไหม เออตกใจ นั่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่วยชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับและที่สำคัญอย่ากดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย พี่ชิวตายอย่างอนาถ